สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแป้งชิอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา ภาษาไทย วรรณคดีลำนำ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในส่วนสุดท้ายของบทที่ 3 กันแล้วนะคะ ก็คือคำศัพท์ในบทที่ 3 นะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคนใดนะคะ ที่มีหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ สามารถเปิดตามไปได้นะคะ ในหน้า 65 ค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะ ก็คือคำว่าข้า ที่หมายถึงบ่าวไพร่ หรือว่าคนรับใช้นะคะ คนโซ หมายถึง ผู้ที่อดอยากยากจน เห็นในรูปไหมคะ มีคนนะคะกำลังให้เด็กที่กำลังหิวโซอยู่เลยนะคะ ก็คือคนที่อดอยากแล้วก็ยากจนค่ะ เคอะ หมายถึง เก้อเขิน กระดากอาย เง่า หมายถึงโง่นะคะ มักใช้พูดคู่กับคำว่าโง่ ก็จะเป็นคำว่าโง่เง่านะคะ งอย หมายถึง ปลายหรือที่สุดที่มีลักษณะโค้งงุ้มลง เช่น จะงอยปากนกแก้ว นักเรียนสังเกตเห็นในภาพไหมคะ จะงอยก็คือส่วนปากของนกค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็คือจะงอยปาก นักเรียนเห็นไหมคะ จะงอยปากอยู่ตรงนี้นะคะ จินตนาการ หมายถึง การสร้างภาพขึ้นในจิตใจ ทยอย หมายถึง อาการที่ไปหรือมาทีละน้อย ไม่ขาดระยะ นักเรียนลองอ่านคำว่าทยอยพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ 1 2 3 ทยอย นักเรียนลองอ่านเองอีกครั้งนะคะ เก่งมากค่ะ ทัศนศึกษา หมายถึง ท่องเที่ยวเพื่อแสวงหาความรู้ นักเรียนเคยไปทัศนศึกษาไหมคะ แล้วนักเรียนเคยไปทัศนศึกษาที่ใดกันบ้างคะ ช่วยคอมเมนต์บอกคุณครูใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนได้ไปทัศนศึกษาที่ไหนกันบ้างแล้วค่ะ ประเสริฐ หมายถึง วิเศษ ดีเลิศ ดีที่สุด ปราณี หมายถึง เอ็นดูด้วยความสงสาร พง หมายถึง ดงหญ้าหรือดงไม้ที่เป็นหมู่ๆ หรือที่รกๆ นักเรียนเคยเห็นพงหญ้ากันหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียนเคยเห็นช่วยเล่าให้คุณครูฟังได้ไหมคะ ว่านักเรียนเนี่ยพบเห็นพงหญ้าตามที่ใดได้บ้างคะ พิภพ หมายถึง โลกนะคะ มงคล สิ่งซึ่งถือว่าจะนำสิริและความเจริญมาสู่ และป้องกันไม่ให้สิ่งที่เลวร้ายมากล้ำกราย ราศี หมายถึง ความสง่า ลักษณะความดีงามของคน ลางคน หมายถึงบางคน ในสมัยก่อนนะคะ คนเรียกคำว่าบางคนเนี่ยใช้ว่าลางคนค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ใช้คำว่าบางคนแล้ว คำว่าลางคนเป็นการที่ใช้ในอดีตนะคะ สวัสดี หมายถึง ความดี ความงาม ความเจริญรุ่งเรือง นักเรียนคิดว่าคำว่าสวัสดีเนี่ยเป็นคำทักทายในภาษาไทยใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วคำว่าสวัสดีเนี่ยมีความหมายเป็นคำว่าความดี ความงาม ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สู หมายถึง ละอายใจ อับอาย อาภรณ์ หมายถึง เครื่องประดับ มาถึงคำศัพท์คำสุดท้ายในบทที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือคำว่า อินเทอร์เน็ต หมายถึง เครือข่ายคอมพิวเตอร์นานาชาติที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ นักเรียนได้ใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูลในการเรียนบ้างหรือเปล่าคะ และนักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้าง นอกจากสืบค้นข้อมูลในการเรียน ช่วยคอมเมนต์บอกคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรกันบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ สำหรับเนื้อหาคำศัพท์บทที่ 3 เด็กเอ๋ยเด็กน้อย นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาหรือเปล่าคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าคำว่าคนโซมีความหมายว่าอย่างไร ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำหน้า 65 ค่ะ แล้ววันนี้ก็เหมือนทุกๆครั้งนะคะ คุณครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียนให้นักเรียนทำอีกเช่นเคย โดยคุณครูจะให้ทำในแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ทักษะภาษานะคะ หน้า 59 ถึง 60 ค่ะ จะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยขีดเส้นใต้เลือกคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ นำมาเติมในช่องที่มีความหมายให้ถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย